thank you ตอน12โมงนอากาศค่อนข้างห่อนแห้งอบอ,อาพี่นออ้องเอ้ยเอองามหมวกโอดีมาแต่บ้านกัมาเวตลาดมาเสื้อเสื้อให้ประเคนเพิ่นเพิ่นบ่นนนมีเสื้อใส่นะพี่น้องเพราะว่ามันแดดเน่ยต้องได้หาเสือ้อแขนยาวมาใส่ คอนขางแดดคอนขางแห้งนะแดดเหมือนเนี้มันมีแนวบางกองไปเนาะมันห่อนห่อนแหง้งทางกาย,ยังเป็นหลุมเป็นบอ่ออยู่พี่น้องไอ้รถไหญ่เขาเที่ยวลลยทางเนี่ยเป็นหลุมเป็นบอ่ออยู่ป่ารถไหญ่รถไหย่เที่ยวเนี่ยแหละมันเป็นจัเสี อยากสีฟ้าแน่เด้อภาพก็ได้อยากสั้นแน่เพราะว่าฟ้าแน่มันห่อนลายพป่น,อน่อยห่อนอบเอามาแต่เสากใกล้แน่อยู่รอกันในมาตอนเที่ยงลังเที่ยงถาก,กันมากอ่ะลาสิ โอ้เศษผ้าไปเดอ้อยังอีกยาวไกลพวาสีหอดบ้านสะแค่บ้านสะแค่เนี่ยกิดขึ้นซื้อกับเมืองไซเซษผ้า เออบทจังสียไข่แน่เมกบ้างแน่หน่อยหนึ่งมแม่มมีเมฆจงสียังไข่แน่มันบทแน่สัวข้าวก่อนเมกบ้างของกระจินบ้างเมื่อเมืองกับไข่แน่เนาะ โอ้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 ตารถโอ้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 งเบิดพงเบิดพงเบิดกอนี้โอ้อ้ายับไปนิด้่อโอ้ยตกคุ้มรถเพามีเบรกทางมันกันด่านลายทางมันโอ้ทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อลายเนี่ยทางมันคุ้มลายโพดนะ แต่ามพ้นนี่แห้งบูจักสิว่าได้อันนี้พท่านหอดยามพ้นนี่เอาและแดดแหละแดดเริ่มออกมาอีกแล้วโอ้รถบ่มีเบรกพี่น้องเบกรก่อยู่เบรกแตกแล้วรถเนี่ยพท่านได้ใส่เบรกใหม่เมื่อเชื่อนี่ก็หอดแห้งนะ จะสิได้ถ่ายคลิปต้นสำได้ไละไมือถือก็ได้รถไงหรือว่ารถบรรทุกน้ำผ่านทางมันเป็นที่สุด็นลูกเป็นบอ่ออยู่ เป็นลุกเป็นบอ่อตลอดทางเลยนะพี่นออ้องไอ้กัวซีบ่อหันกาพอแหงวงพอสมควนนะแดดเริ่มออกมากอีกแล้วอู้ เริ่มเอาเป็นมาเริ่มพอนเริ่มมีอาการใช้ละน้าขึ้นนั่นเมิ่อไหร่บ่อนาเจ้าน้ำน้ำเย็บนผมเลยนนใ,นนใส่โทรศัพท์กนะั่ผมพอนเลยนะพอนแห้งโทรศัพท์เนะี่ย แล้วว่าขึ้นทับรถไปด้เต้นแนนโอ้แยวนแหลมฟองเปิที่ซุปามเมษา,ส,าสองพันสิบสี่ เราเจาเริ่มเล่นส์งก็อาจจะวัดแหลเได้ครับส่วนร้ายหรือว่าส่วนใหญ่เขาเจาะจะไห่บอดเดียนี่เบิร์ตมินอไอยบอดบุกทีบอดมันซักซีดกันเลยบอดเช็กเงิจาสันผัาเสื้อถือไม่อยากอุ้มแซนกับเบิร์ด แต่ว่าเมื่อแงนั้นส่วนลายคนที่แฟงเขาจะเจากโบราณคนที่เคยตําบลนั้นว่าทางเชตอื่นนี่ก็บ่ต้อกาเนาะเพราะว่ามันมีชือเสียงโด่อยู่อยู่ี่งแซน โอ้อเออล้วเอาแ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 ล้วโอ, oh. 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 อ้ยอ่ไม่ทำม,มาด้เลยนะ ตอนปล่อยมานั่นตอนก็ไปน่ะเพท่านเปื่อนซักนี้ค่ะตอนไปย่ามสางเดือนสิบเอ็ดบอกว่าย่ามเ,เดือนเดือนเดือนสิบหนอตั้งซื่อๆแม่เจ้าทำนั่งบ็ซื่อแล้วก็รึงเขารถแนย่ยับเขารถแน่เนี่ยมันหยายบเขารถน,นั่แด้อรถใหญ่ผ่าน Ben. Tên Tạm viết từ Ngày Pên lùm, bò Mang hoàn ô phao. เขาเนมันหยากพวาสีฮอดนี่มันแดดแห้งลลยแดดแห้งแดดหอดเอา้านี่้าเจ้ามาเต่นะข้เจ้าไปในเตา,าและข้าเจ้าขับเมื่อเลย โอ้ดีส่วนหอยโอ้ซันเตอร์ ท่านหอดบานสะแคะสับเบิ่งท่าเบิ่งท่างนีง่โอ้เป็นลุ่มเป็นบอปี่นี่ปี่หนีนยากลำบากก็ขึ้ตนตะกอน ยังอีกไกลสุดไดเออโอ้โห้ค่ายเอาคนนั่งสื่อแม่สินั่งเอียงแนวนัทเพราะว้ได้คือดหมดเออหะาเนี่<ะ>นย ว่าจะไปถึงนะพี่น้องเอ้ยมันต้องใช้เวลาเยอะสีเลียนไปกว่านีแลนปบแดกระบอรได้ โอ้ส oh. oh, nice. ีแดงปกแดงว่นไหนอีกแล้เซ็ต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 โอ้โอ้โอ้ฮะ ว่า D A A D A A A เจออ้าคู่กับเจอมอดเลยกเจกูจนแม่ดิเอเอเห็ดเห็ดเสร็ ซ้ายกิเจเกียบซ้ายกิเจเกลือบลุ่นจนบูกว่าเลยโอ้ย มีนี่มีต้นใหม่เนาะเพื่อสองฝากทางคือแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เริ่มมีแหละต้นใหม่นี่ตามฝากท้างต้นใหม่กกแก่อนอะ่ิตเตอาต้องยินอยยอีตาสงตนต้อใหโอ้ยเอราติตต ตกใจว่าจะตกต้นทีอย่างอีกต้นเลิกกว่าสิหอดเนี่ยอะเออ เอาพยายามเร่งสปีดขึ้นเลยนะพี่น้องความกบเร็วเอเาแต่ว่าคงตอ์รถเอาได้มันแนมยังบ่เห็นแล้วแต่ให้เบิ่งตามท้าเนี่ยว่ายสำเร็จกับประมาณสี่ห้าสิบเมตเลย à đốt cả tên đang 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 bây giờ luôn tên hao cả tên แดดเป็นแดดเอา้าเป็นเอา้าโอ้อยู่นี่มีร้านมาันอยู่มีมองที่ก็ครับสื่อมันต้เนน้อ ta mình thôi chứ sẽ dẹp cái chê lấy cứ bằng sai cái mà nè โอ้ฝรั่จูนบ้าข้างเลยไปใหม่ป้าใหม่ป้าไปสี่หอดนุ่บ้านกันเลยใส่เว่วนป้า เป็นบุเป็นบอ่ออยู่เป็นบุเป็นบอ่อลายคือตอ้นน่ะต้นเข้ามาตอนเดินชิปนียปนนนน่ยังโอป่านนี้ก็น่ะย่งโอป่านนี่ตัวซับก็จะใส่ถ่ายได้เลยใส่ได้ถ่ายจัะบ่ออีกฝาน มันงอนแห้งแต่โอ้คนบ้านนี่ดี่ลายเขาได้เห็ดหน้าแซ่บเยว,วนาปังพระเจออ้าอนามเซกองขึ้นนะมีที่ต้นลาบะธานอยู่พวกคือทั้งบาดเฮานี่ลายบาดเปิดได้เอานามหยุดที่ป๋องตัวแสบเขี้ยวกระชีก็นเนี่ยอ้เซ็ดเลยเด๊ ไปว่าเด่นจังนี่ยน,ไนไทไทยกระหอดมู่บ,าบ้านเพื่อแล้วพี่น้องนี่แหละเข้าเขตมู่บ้านบ้านสะแครหน่อและกาวัดยาทองแสนหน่อวัดบ้านสะแคร์บ้านเดีแสนเป็นบ่อนที่มีซื้อเสียงโด่งดังในจังหวัดอัตตปือหรือว่าแขวงอัตตปือหน่อ,นอ ตอนเฮามาเมื <pet brewer y> uh ่อตะกี <uous> ้่เนี่ยตอนเฮาชายเขาเริ่มต้นจากเครื่องสร้างนวิธทางยางไฟเสากระเริ่มออกต้วงอันนี้เล่นออกดอกออกต้วงนี่อยังนี่ยกันได้กันไปขี่รถอันนั้นาควายเตี้ยวมอโมเนี่ก็ได้เห็นบอกเขา พากรถอยู่นี่บอกหรือว่าอยู่คนหนึกาปูหูคือกันตอนนอาสีม้าเนี่ยสีด่าากรถบอหรือว่าจังใดเล็กเละวนะปกคติกายยุ่งง่ายผมเละปกติกายยุ่งงแล้ผแเละจะยยุ่งาย,ย,า,ยากรถ ยู่นั<อ>่นนะโตโกกัสโญย,ยามวันนี้แล้วอยู่ไซละามองสิผากรถเห็นเห็นบอนขับฝากขับฝากครับซะขี่เขามาเลยกระไดขี่รถเอ,าอ้านนะั่นกระไดเขามารถประคัดว่าเน,นี่ฝากบอลรถฝากรถบ่ อ,อดแล้วพี่น้องไอ้บ้านสะแค่อ,อดแล้วล่งพอสิล่งไปฝากรถล,ล่งเขินอ่ะอ,อดตอนสะแค่แหละอยางไปก่อนพ,พุ่นไปอยู่โฮมบน